กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับโมทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AKHA ZAYO นะทุกคน คือเดี๋ยวนี้เข้ากันอยู่ อเมริกาทุกคน อยู่อเมริกานะทุกคน ตัวเนาะทุกคน เดี๋ยวนี้เข้าอยู่ ประเทศจีนทุกคนประเทศจีนเนาะ นี่เป็นหมูทุกคน นะที่พา คืออาชีพหลักของเขาคือการเลี้ยงหมูเนาะทุกคนแล้วก็ การ ปลูกสวนยางเนาะทุกคน คืออยู่ประเทศจีนนี่แหละทุกคน เดี๋ยวซีบรรยายให้ท่านผู้ชม ได้ชมกันเนาะทุกคน ถึงแล้ว คือ ในการคือจุดประสงค์ของการมาประเทศจีนก็คือ มาหาพี่น้องเนาะทุกคน พี่น้องที่เออมันคือมาฮอดปุ๊บแล้วก็ขาไก่สืบปลาซื้อซีหมูแล้วก็ต่อหาเป็นอย่างดีเนาะทุกคน นี่เดี๋ยวสิพาผู้ชมเบิ่ง คือขา ขาเปิดด่านอยู่แบบมอมนี่ไกลๆทุกคนเน่เน่เน่ซ้ำนี่คือผู้ไปแล้วก็ เน่โลไปก็ฮอดแล้วบาแถวเซแต่ว่า ยังบ่ได้เปิดเทื่อ แล้วก็ไปทาน แบบบ่เตะนะทุกคนแล้วก็ไกลเด้ทุกคนใช้เวลาเจ็ดชั่วโมงโอ้กว่าสิมาถึงจุดนี้ได้ นี่ตัวหมูทุกคนหมูพันธุ์จีเด้อทุกคนเป็นหมูพันธุ์จีเนาะ เป็นหมูพันธุ์จีกับมันนี่แหละทุกคน นี่ โอ้ใหญ่เติบนะทุกคนน่าจะประมาณสองร้อยสามร้อยโลนี่ ว้าว นี่ โอ้โห ไม่ธรรมดานะเนี่ย มาเฮียว เนี่ยทุกคน ในสภาพเพื่อกับประมาณนี้เนาะ คือตามที่เพจเชว่าเองเนาะทุกคน คือแต่ก่อนนี่ค่ะผู้ใดมีฐานะดีหรือว่าตาเฮือนสอนสารจะสีนี้รัฐบาลเขาหมดสาหายเนาะทุกคน มีแต่ว่า ผู้ใดแต่ก่อนนี่ตาเฮือแบบนี้หรือว่าตาเฮือแบบสไตล์ของเพจเชเองอะ นี่สิตามแบบนี้ให้เนาะทุกคนต้นสีเหลือเหลือหมดเลยก็จะมีสอจะมีสอลักษณะเนาะทุกคนจะมีสีขาวได้ทุกคนนี่แบบนี้แล้วก็อันนี้จะนี่เนาะทุกคน ให้ สีขาวได้ นี่ นี่เป็นสภาพ ประเทศจีนเนาะทุกคน 习惯了。嗯，มันได้เป็นกี่แล้วต่อ มีสิทธิ์เหลือเหลือหมดเนาะทุกคน นี่ หลายๆคนกันอยากมาอยู่นะทุกคนรู้สึกว่า เดี๋ยวสิพาไปเบิร์นอยู่ในเนาะทุกคน อยู่ใน เป็นจังได๋เนาะ นี่
进来，进来，你们进来。哎呦。
แน่ <laughs> มันคือแบบเส้นนอนอยู่นี่เนาะทุกคน แบบ อันนี้นี่มันแคพดนะทุกคนเตียนนอนนี่มันแคพด นี่ เตียนนอนนี่มันแคพดเนาะ นี่เป็นจังไดเมื่อคืนนอนหลับอยู่บ่ ฮะ
ฮะ
เมื่อคืนนอนหลับอยู่บ่
บ่
<laughs> นอนบ่หลับหยอง ให้กันมาห่อพดเนาะทุกคน ห่อหลายพด ตาย
มาเบาๆแล้วก็ไปไป ไปหลีเนาะ
เป็นลิ้นไส้อีห่านี่ นี่ ก็ประมาณนี้แหละทุกคนแต่ละแต่ละเฮือนก็น่าจะมี คอหมูนะทุกคนคอหมูเขาจะเลี้ยงหมูนะทุกคน เจ้าเลี้ยงหมูเนาะ เสาแต่หน้าอะไรก็ไม่สวยนะ ไอ้เหี้ย <laughs> เสาเหี้ยนี่เสาเหี้ย ก็ประมาณนี้แหละทุกคน ก็บ่ค่อยยากปานใดคือ คือแบบนี้เนาะทุกคนใส่ประดับประดาแบบนี้อะไร คือ คือแบบนี้เนาะ มันคือจะมีสามคนเนาะทุกคนสามคนจะมีลูกชายแล้วก็ผัวเมียกับ ผัวเมียหอเนอร์แล้วก็ลูกชายหอเนอร์น่าจะประมาณนี้แหละทุกคน กะ คือขามีสิบคนนี่แบกกันคนละหอคนละหอเนาะทุกคน แน่ สภาพนี่ก็ประมาณนี้เนาะทุกคน นี่สิเปิดให้เปิดนะ นี่เนาะทุกคน จะมีมะม่วงนี่ แล้วเกลือมะฮอเนาะทุกคน คือ โอ้โห ตา น่าจะประมาณนี้เนาะทุกคน คือในไลฟ์คลิปที่เพเซ ก็เคยบอกเนาะทุกคนค่ะ ไปจีนได้นี้สิพารีวิว แบบ สไตล์แบบจีนเนาะทุกคน กามื้อนี้มาถึงจนได้เนาะทุกคน กามื้อนี้ก็เป็นมื้อที่แบบสวัสดีเนาะที่ได้มาพบหน้าพบตาเนาะทุกคน มา คือบ่ได้มาก็สี่ปีแล้วสี่ปีเนาะทุกคน ก็มื้อนี้ก็ เพชรก็ดีใจนะเนาะที่ได้พบพ่อพบหน้าพบตาของ ญาติพี่น้องเนาะทุก สภาพก็ประมาณนี้เนาะทุกคน ท่านน้องมันคือ คือก็จะเอาเบียร์มากินเนาะทุกคนเบียร์จีนนี่เลยคนเขาเพแซเอกอะกินหกเกลเนาะทุกคน เมาแฮเนาะ นี่เครื่องกับประมาณนี้เลยทุกคน แล้วถ้าว่าเขาตาไห่เนาะทุกคน เนี่ย เนี่ยนี่นี่ ห้องของ ไอ้เขยก็ คุณป้าเนาะทุกคน ป้า <coughs> นี่ <coughs> นี่น่าจะประมาณนี้แหละทุกคน มี ล็อกอัพประตูเปิดเนาะ นี่เอาแบบนี้แหละเปิดไม่ได้เนาะทุกคน นี่ โอ้ นี่ทุกคน จะมีลายสีอยู่เนาะทุกคน นี่สีขาวแล้วก็จะมีสีเหลืองอีกทุกคนแน่ ว้าวไม่ธรรมดาเนี่ย ค่ะ สีคือติดหอแอร์นี่น่าจะเย็นสบายเลยทุกคน คือประดับประดาของของอาเนาะทุกคน น่าจะประมาณนี้แหละทุกคนของคนจีนรัฐบาลจีนเขาตาหายนี่แหละทุกคน นี่กับเป็นแบบนี้หมดเนาะทุกคนรัฐบาลเพิ่น คือ ก็เจ้ารัฐบาลเขารวยแล้วก็ตาหายเนาะทุกคน คือสไตล์แบบ คือเขาพับเออบ่แม่น <laughs> คือไม้แป้นจังซี่นี่บ่ให้ ตานเนาะทุกคนอยู่เมืองจีนเนาะทุกคนท่านคือเส้นทางหรือว่าถนนก็ มีแต่ซีมันซีเมนต์หมดเนาะทุกคน ปูซีเมนต์หมดเนาะทุกคน นี่ แบบนี้หมดนะทุกคน คือแบบถนนแบบเส้นทางแบบ จะนี่บ่มีดอกทุกคน คือ ดีจังซี่นี่บ่มีดอก มีแต่จะนี่หมดเนาะทุกคนโอเคทุกคน โอเคทุกคน การซีประมาณนี้เนาะทุกคน ใครที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจในการติดตามหาชมคลิปต่อๆไปเนาะ ก็ เพื่อใช้การในรอบในรอบสี่ปีเนาะทุกคนสี่ปีที่บ่ได้มาเนาะ ได้พบหน้าพบตาของญาติพี่น้องประมาณนี้แหละทุกคน การสำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะทุกคน ก็อย่างที่บอกไปนี่แหละทุกคน เพื่อกับเพื่อแบบ แบบเดียวกันหมดทุกคนสีกับแบบเดียวกัน คือมันคือก็ตัวเองว่าเอาสีแบบใดลักษณะแบบใดเนาะ เอาสีแบบสีเหลืองบ่สีขาวบ่เนาะทุกคนมันมีแบบสองลักษณะเนาะก็ อืมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะทุกคน โอเคทุกคนสบายดีขอลาไปก่อนเด้อพบกัน อี พี ต่อไปสบายดี